สวัสดีครับ วันนี้เราเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเกษตร ปลูกเกษตรกินได้ อันนี้เป็นต้นไชยา หรือเรียกอีกอย่างคะน้าเม็กซิโก หรือต้นผงชูรสนะครับ วันนี้เราปลูก เป็นริมรั้วแล้วมันมันเริ่มสูงขึ้น พอสูงขึ้นเราก็เลยตัด จะตัดให้มันเท่าให้มันได้แนว แล้วก็ ใบ ใบเราเอามา เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นผงชูรสกันนะครับ ก็เด็ดใบ จากที่เราหักกิ่ง ที่มันไม่ใช้แล้วเอามาทำนะ
ใบแก่
เป็นใบแก่นะครับใบแก่เอามาทำแล้วเดี๋ยว ติดตามชมตอนต่อไปว่าเราจะได้ผงชูรส อร่อยจริงไหม <laughs> บ๊ายบาย
โหมีเต็มไปหมดเลย
หลังจากเราตากจน แห้ง
แห้งกรอบ
กรอบ แล้วเราก็เอามาผ่านความร้อนนะครับ ด้วยการผัด
คนให้มีกลิ่น
ให้มันมีกลิ่นหอมความร้อนขึ้นหน่อยๆก็น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะเอาไปไปปั่นต่อนะครับ หลังจากคั่วเสร็จนะครับคั่วร้อนๆมา แล้วเราก็เอามาปั่น เราจะปั่นแล้วเดี๋ยวให้มันละเอียดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ใส่เยอะไป
แล้วเราหลังจากเราปั่นเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกัน แล้วเราก็เอามา ใส่ โอ้ละเอียดเลยดูสีเขียวๆ
โอ้ยสีเขียวเหมือนมัทฉะเลยอ่ะ
อืมกลิ่นออกเลย กลิ่นเหมือนมัทฉะจริงๆด้วย เราก็เทลงไปนะครับผ่านกรอง ให้มันละเอียด แต่นี่ก็แทบจะป่นแสดงว่า แทบจะใช้ได้เลยนะเนี่ย
ขวดโหลไม่ได้เอามา
ไหนดูสิ ผ่านกรอง
ละเอียดขึ้นกลิ่นออกเลย กลิ่นชาคล้ายๆ
คล้ายๆชาเลย แล้วเราก็ได้
เพื่อนมาเยอะ อ๋อนี่ไงสีเป็นมันก็ยังมี
ก็จะมี
ต้อง ไม่เอาแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะ นี่นี่คือผงชูรสจากผักไชยา
ธรรม ธรรมชาติ
ธรรมชาติสุดๆ